ใช่ ฉันคือเจ้าชายเลือดผสม
ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสายอินดี้คุยกันทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวละครหนึ่งในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และเขาคนนี้นะครับถ้าเกิดเราเห็นแวบแรกเลยเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเขาเป็นตัวร้ายกันอย่างแน่นอนซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคิดอย่างนั้นแต่เราไม่เคยรู้กันเลยนะครับว่าเขาคนนี้เนี่ยแอบซ่อนความลับไว้มากมายและเขาคนนี้คงเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากเซเวอรัส สเนปแต่ก่อนที่จะรับชมและรับฟังนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและเนื้อหาบางส่วนในคลิปนี้นะครับอาจจะมี spoil บ้างอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปรับชมและรับฟังกับเซเวอรัส สเนปสเนปเกิดในวันที่ 9 มกราคม ปี 1960 เขาเป็นลูกชายของแม่มดสาวที่มีชื่อว่าไอรีน ปินและผู้เป็นพ่อที่มีชื่อว่าโทไบอัส สเนปเซเวอรัสเกิดมานะครับเป็นพ่อมดที่มีสายเลือดเป็นเลือดผสมเนื่องจากที่ว่าโทไบอัสนะครับมักจะเพิกเฉยต่อลูกชายของเขาและมักจะใช้ความรุนแรงกับเซเวอรัส สเนปเสมอเขาก็เลยไม่อยากมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับพ่อสักเท่าไหร่เซเวอรัสจึงพยายามตั้งชื่อใหม่ของเขาโดยการนำชื่อนามสกุลของแม่และก็สายเลือดของตัวเองมาผสมรวมกันเมื่อรวมกันแล้วนะครับมันจะกลายเป็นคำว่า half blood prince หรือเจ้าชายเลือดผสมและด้วยความสัมพันธ์อันย่ำแย่ของเขานะครับและนั่นนะครับจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทำให้เซเวอรัส สเนปนะครับมีความคิดด้านลบเกี่ยวกับพวกมักเกิลในช่วงวัยเด็กนะครับเซเวอรัสเติบโตอย่างโดดเดี่ยวเขาไม่มีเพื่อนเลยสักคนหนึ่งและที่สำคัญเลยนะครับเขาไม่ได้ความรักจากครอบครัวของเขาเลยและพ่อแม่ของเขามักจะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆเขาจึงเกิดมากลายเป็นผู้ใหญ่ที่หยาบกระด้างและนิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สเนปนะครับเขาเกิดและอาศัยอยู่ในเขตตอกสุดซอยของริมฝั่งแม่น้ำตั้งอยู่ในเมืองโคกเวิร์ดบริเวณนี้นะครับมันใกล้กับแม่น้ำสกปรกและเต็มไปด้วยบ้านที่ทรุดโทรมโรงงานร้างโคมไฟถนนที่กำลังพังตลอดชีวิตที่เหลือของเขานะครับเซเวอรัส สเนปก็ยังคงกลับมาหาที่นี่บ่อยๆนะครับในช่วงที่เขาไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน และที่สำคัญเลยนะครับที่ที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับมันใกล้กับครอบครัวเอฟเวนครับแน่นอนว่าลิลลี่เอฟเวนแม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อาศัยอยู่ที่นั่นสเนปนะครับคอยแอบดูเธออยู่ตลอดเวลาหลังจากที่เขาสังเกตว่าลิลลี่นะครับมีความสามารถทางด้านเวทมนต์หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ได้ทำความรู้จักกันและกลายมาเป็นเพื่อนกันในภายหลังเซเวอรัสนะครับเป็นคนแรกที่บอกกับลิลลี่ว่าเธอเป็นแม่มดและได้เล่าเรื่องต่างๆมากมายเกี่ยวกับโลกเวทมนต์ให้เธอได้ฟังในระหว่างที่เขานะครับกำลังรอเวลาที่จะได้รับจดหมายจากฮอกวอตส์เดิมทีและลิลลี่นะครับกับเพทูเนียเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกันอย่างมากแต่ด้วยเรื่องพลังของเวทมนต์ลิลลี่และความสัมพันธ์ของลิลลี่กับสเนปนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าการแต่งกายของเซเวอรัส สเนปและสภาพแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่นั้นมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่และนั่นนะครับจึงก่อให้เกิดความบาดหมางระหว่างความสัมพันธ์ของลิลลี่และเพทูเนียขึ้นต่อมาในปี 1971 สเนปและลิลลี่นะครับก็ได้นั่งรถไฟฮอกวอตส์เอ็กเพรสโดยในระหว่างทางทั้งสองคนก็ได้พบเข้ากับเจมส์พอตเตอร์และซีเรียสแบล็กบนตู้รถไฟเป็นครั้งแรกแต่แม้ว่าจะเป็นการพบกันครั้งแรกแต่พวกเขาก็เป็นปรปักษ์กันชั่วชีวิตในเย็นวันนั้นนะครับหลังจากการพิธีคัดสรรเสร็จสิ้นสเนปก็ได้ถูกส่งไปบ้านสลิธีรีนซึ่งในขณะนั้นมีศาสตราจารย์ฮอเรส สลักฮอนเป็นอาจารย์วิชาปรุงยาและอาจารย์ประจำสลิธีรีนส่วนเพื่อนของเขาลิลลี่ก็ถูกคัดสรรไปบ้านกริฟฟินดอร์จากคำอธิบายของซีเรียสได้บอกว่าเซเวอรัส สเนปมีทักษะและพรสวรรค์ในด้านวิชาศาสตร์มืดเป็นอย่างมากมากถึงที่จะบอกว่าสูงเลยก็ได้เมื่อตอนที่สเนปอายุเพียงแค่11 ปี 11 ปีเท่านั้นนะครับสเนปก็เชี่ยวชาญและรอบรู้เกี่ยวกับคำสาปแช่งต่างๆมากกว่านักเรียนร่วมชั้นกันนอกจากนี้งานอดิเรกอย่างหนึ่งของเซเวอรัส สเนปก็คือการคิดค้นคำสาปใหม่และก็คาถาใหม่ซึ่งต่อมาคาถานั้นนะครับก็กลายเป็นที่นิยมของพ่อมดและแม่มดในเวลาต่อมาอย่างเช่นคาถาริเวอร์คอพัสที่จะทำให้คนที่โดนคาถานี้นะครับลอยตัวกลับหัวอยู่ในอากาศมัฟฟิอาโตเป็นคาถาที่คล้ายๆกับเป็นการเก็บเสียงนั่นแหละครับและคาถาสุดท้ายนะครับเป็นคาถาประจำตัวของสเนปเลยก็ได้นั่นก็คือเซกตัมเซมบ้าเป็นคาถาที่ทำให้เหยื่อที่โดนนะครับเหมือนกับมีดกรีดไปเรื่อยๆเหมือนกับการคล้ายๆการถูกฟันนั่นแหละครับสเนปนะครับมักจะคบหากับเพื่อนที่เป็นอันธพาลและเกเรในบ้านสลิธีรีนอย่างมาซิเบอร์และเอเวอรี่ซึ่งต่อมาทั้งสองคนก็ได้เข้าร่วมและเป็นผู้เสพความตายรุ่นแรกของลอร์ดโวลเดอมอร์นอกจากนี้สเนปก็ยังได้ติดต่อกับลูเซียสมัลฟอยระหว่างที่เขาเรียนอยู่ในฮอกวอตส์โดยในขณะนั้นนะครับเซเวอรัสเข้าเรียนในชั้นปี 1ส่วนลูเซียสนะครับก็ดำรงตำแหน่งพรีเฟกต์ประจำบ้านสลิธีรีนเขาได้รับการต้อนรับและดูแลสเนปเป็นอย่างดีหลังจากที่สเนปถูกคัดสรรเข้าบ้านสลิธีรีนและด้วยความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองคนนะครับจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมภายหลังนาซิซ่ามัลฟอยแม่ของเดโกมัลฟอยจึงไว้ใจให้สเนปดูแลลูกชายของเขา ระยะเวลาที่สเนปเรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์นะครับเขานั้นถูกเจมส์พอตเตอร์ซีเรียสแบล็กริมัสลูปินปีเตอร์เพตติกูรังแกอยู่เสมอและความทรงจำในเพนซีฟของเขานะครับเป็นหลักฐานชั้นดีต่อการกระทำที่เขาโดนมาทั้งหมดเจมส์เป็นพวกที่เย่อหยิ่งเป็นพวกยโสและเขาเป็นพวกที่ชอบแข่งขัน ทันทีที่เขาเจอกับสเนปครั้งแรกนะครับเขารู้ว่าสเนปต้องการที่จะเข้าบ้านสลิธีรีนเขาก็แสดงออกถึงความไม่พอใจให้สเนปได้เห็นทันทีและภายหลังยิ่งสถานการณ์ความสัมพันธ์ของลิลลี่และเจมส์ยิ่งกระชับกันแนบแน่นมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ของสเนปและก็เจมส์ก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเช่นกันอย่างไรก็ตามสเนปก็ได้ปกป้องลิลลี่อยู่เสมอจนกระทั่งเมื่อวันหนึ่งครับเขาอยู่ในชั้นปีที่ 5 เขาโดนกลั่นแกล้งด้วยการที่ว่าเจมส์จับตัวสเนปพลิกคว่ำแล้วก็ดึงกางเกงของสเนปทำให้เห็นถึงชั้นในของสเนปต่อหน้าเพื่อนๆหลายๆคนรวมไปถึงลิลลี่ด้วยลิลลี่ที่ต้องการพยายามจะช่วยและกู้ศักดิ์ศรีของสเนปกลับคืนมาเธอเข้าไปปกป้องเขาจากการโดนรังแกในครั้งนี้แต่ด้วยความอับอายและความโกรธเคืองของสเนปในตอนนี้นะครับทำให้เขาหลุดปากออกมาและพูดคำที่เขาไม่ควรจะพูดมากที่สุดนั่นก็คือ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเด็กเลือดสีโคลนสกปรกอย่างเธอหรอกหลังจากเหตุการณ์นั้นสเนปรู้ตัวว่าเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องลงไปเขาได้ร้องไห้ครับเขาได้ร้องไห้และขอให้เธอยกโทษให้กับเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆและในขณะเดียวกันครับลิลลี่ก็ได้ถามเกี่ยวกับความตั้งใจของเขาด้วยว่ายังอยากที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้เสพความตายอยู่จริงๆหรออย่างไรก็ตามเซเวอรัส สเนปไม่บอกไม่ปฏิเสธอะไรเลยแม้แต่น้อยโดยทางเลือกของเซเวอรัส สเนปนะครับทำให้ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของเขาและลิลลี่ก็สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้นะครับเซเวอรัส สเนปยังเป็นเพียงนักเรียนที่ไม่กี่คนนะครับที่รู้เรื่องของรีมัส ลูปินว่าเขาเป็นมนุษย์หมาป่าเนื่องจากสเนปนะครับมักจะสังเกตเห็นว่าลูปินมักหายตัวไปในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงอยู่เสมอในคืนหนึ่งครับสเนปเพื่อยืนยันว่าตัวเองนะครับมีความคิดที่ถูกต้องเขานะครับจึงตัดสินใจที่จะสะกดรอยตามลูปินเข้าไปในเพิงโหยหวนเมื่อเจมส์รู้ว่าเป็นเช่นนั้นเขาจึงรีบตามสเนปไปครับเพื่อช่วยชีวิตเขาจากรีมัสที่กำลังกลายเป็นมนุษย์หมาป่าแต่อย่างไรก็ตามครับโดยคำขอของอัลบัส ดัมเบิลดอร์สเนปจึงสาบานว่าเขาจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ หลังจากที่สเนปนะครับจบการศึกษาจากฮอกวอตส์ในปี 1978 เขาก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้เสพความตายและด้วยคำสั่งของลอร์ดโวลเดอมอร์นะครับสเนปก็มาสมัครเป็นอาจารย์วิชาปรุงยาเพื่อจับตาดูอัลบัส ดัมเบิลดอร์นะครับอย่างใกล้ชิดเขาจึงได้ยินบทสนทนาของซิบิล ทิลอนี่กับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ที่ร้านฮอกเฮดโดยซิบิลนะครับก็ให้คำพยากรณ์กับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ว่าปลายเดือนกรกฎาคมจะมีเด็กที่ถือกำเนิดขึ้น และเขาจะเป็นผู้ที่สยบจอมมารและเด็กคนที่เกิดในเดือนนั้นนะครับก็คือเนวิล ลองบอททอมและก็แฮร์รี่พอตเตอร์แต่ก่อนที่เขาจะฟังจบนะครับเขาก็ถูกบาร์เทนเดอร์ของร้านและอัลเบอร์ฟอร์ดจับได้ว่าเขากำลังแอบฟังอยู่เขาจึงจับสเนปนะครับและโยนออกมาสเนปนะครับจึงได้คำทำนายนั้นแต่ทว่าคำทำนายนั้นนะครับมันขาดขาดหายหายได้มาแค่ครึ่งเดียวแต่ถึงยังไงนะครับเขาก็ไปบอกกับลอร์ดโวลเดอมอร์อยู่ดีโดยที่เขานะครับไม่รู้เลยว่าเด็กชายในคำทำนายนั้นน่ะจะทำให้หัวใจของเขาแตกสลายครับเมื่อลอร์ดโวลเดอมอร์ปักใจเชื่อว่าเด็กคนที่จะเกิดขึ้นมาและทำลายเขานะครับเป็นเด็กที่เกิดมาจากครอบครัวพอตเตอร์และเขาคนนั้นก็คือลูกชายของผู้หญิงคนที่เขารักมากที่สุดครับลิลลี่พอตเตอร์ต่อมาภายหลังนะครับสเนปจึงยอมทรยศลอร์ดโวลเดอมอร์โดยการนำแผนการทั้งหมดเกี่ยวกับผู้เสพความตายไปบอกกับอัลบัส ดัมเบิลดอร์แต่มีข้อแม้ว่าให้อัลบัสช่วยซ่อนครอบครัวของพอตเตอร์ให้ปลอดภัยจะให้แลกอะไรก็ยอมแม้กระทั่งให้เขาทำงานที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือการเป็นสายลับอยู่ข้างกายของลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ตามเขายอมอันที่จริงแล้วนะครับลิลลี่ก็ยังเคยบอกกับสเนปว่าให้ไปพูดกับลอร์ดโวลเดอมอร์ซะว่าเธอยอมตายเธอขอตายแทนลูกของเธอ ขอแค่อย่างเดียวขอให้แฮร์รี่ได้มีชีวิตต่อไป ภายหลังนะครับถึงแม้ว่าดัมเบิลดอร์จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะปกป้องพวกพอตเตอร์เอาไว้แต่พวกพอตเตอร์นะครับก็ดันไว้ใจคนผิดพวกเขาดันไปไว้ใจปีเตอร์เพนดิกูเป็นผู้รักษาความลับและที่อยู่ของเขานะครับก็ถูกเปิดเผยลงปีเตอร์เขาได้ทรยศเจมส์และลิลลี่เพราะความหวาดกลัวที่มีต่อลอร์ดโวลเดอมอร์ปีเตอร์ได้บอกที่ซ่อนของครอบครัวพอตเตอร์ให้แก่ลอร์ดโวลเดอมอร์และนั่นทำให้เจมส์และลิลลี่ต้องจบชีวิตลงเหลือเพียงแค่แฮร์รี่พอตเตอร์ เด็กชายผู้รอดชีวิตเท่านั้น และเมื่อสเนปมาถึงสถานที่เกิดเหตุ โศกนาฏกรรมที่ทำให้เขาเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตของเขานั่นก็คือ เขาเห็นคนรักของเขากำลังนอนตายร่างที่ไร้วิญญาณของเธอกำลังอยู่ที่พื้นเขารีบเข้าไปโอบกอดเธอเขาร้องไห้แบบเจ็บปวดทรมานอย่างที่ไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนความเจ็บปวดในครั้งนี้มันมากพอที่ทำให้เขาฆ่าตัวตายได้แต่ดัมเบิลดอร์ได้ขอเอาไว้ครับเขาขอให้สเนปอยู่ต่อเพื่อดูแลเด็กชายที่มีตาเหมือนแม่ หลังจากการล่มสลายของลอร์ดโวลเดอมอร์สเนปก็ไม่เคยคิดที่จะติดตามเจ้านายเก่าของเขาอีกเลยนะตั้งแต่วันที่เขาได้สังหารคนที่เขารักลงไปและสิ่งที่ทำให้เขาอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้โดยไม่คุมขังในอัสคาบันนั่นก็คือเขาได้รับการช่วยเหลือจากอัลบัส ดัมเบิลดอร์เขาได้ออกตัวปกป้องด้วยตนเองว่าเซเวอรัส สเนปเขาเป็น spy ให้กับอัลบัส ดัมเบิลดอร์สเนปต้องสร้างสถานการณ์ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ตายไปแล้วเพื่อที่ยังแสดงความภักดีแก่ลอร์ดโวลเดอมอร์แม้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วโวลเดอมอร์ยังไม่ตายและเรื่องนี้แน่นอนครับว่าสเนปก็บอกกับดัมเบิลดอร์ด้วยพวกเขารู้กันดีอยู่แล้วว่าไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง เจ้าแห่งศาสตร์มืดก็ต้องกลับมาอย่างแน่นอน ต่อมาสเนปจึงใช้เวลาที่เหลือของเขานะครับภักดีต่อดัมเบิลดอร์และช่วยเหลือและสารงานต่อแผนการของดัมเบิลดอร์ที่ต้องการจะกำจัดลอร์ดโวลเดอมอร์มาโดยตลอดโดยสเนปนะครับก็เข้ารับตำแหน่งของอาจารย์วิชาปรุงยาที่โรงเรียนฮอกวอตส์ตั้งแต่ปี 1981 แม้ว่าสเนปนะครับจะต้องการสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดก็ตามแต่เขาก็ถูกปฏิเสธทุกครั้ง ซึ่งนักเรียนหลายคนเชื่อว่าที่ดัมเบิลดอร์นะครับไม่ต้องการให้สเนปเข้ามายุ่งเกี่ยวกับวิชาศาสตร์มืดก็เพราะว่ากลัวว่าวันหนึ่งนะครับสเนปจะกลับไปเป็นผู้เสพความตายอีกครั้งหนึ่งแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับดัมเบิลดอร์เนี่ยเขาไม่ทำเช่นนั้นครับดัมเบิลดอร์ก็แค่ต้องการที่ว่ากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสเนปได้รับคำสาปจากอาจารย์คนที่เคยสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ไม่เคยมีใครนะครับอยู่ได้ถึง1ปีเลยนับตั้งแต่ตอนที่เขานะครับปฏิเสธลอร์ดโวลเดอมอร์นอกจากนี้นะครับเซเวอรัส สเนปยังถูกแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำบ้านซิลิทิลีนภายหลังจากที่ศาสตราจารย์ฮอเรซ สลักฮอร์นเกษียณอายุไปจากการทำงานของเขาและแล้วเมื่อถึงวันหนึ่งนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้เข้ามาเรียนที่ฮอกวอตส์แต่การเจอกันของเขาในครั้งนี้นะครับมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะการเจอกันของเขาครั้งแรกนะครับสเนปนะครับก็ไม่ค่อยถูกใจพฤติกรรมของแฮร์รี่สักเท่าไหร่เพราะลักษณะของเขานะครับก็คล้ายๆกับพ่อของเขาเลยมีความเย่อหยิ่งมีความอยากดังแต่ถึงยังไงนะครับสเนปก็ต้องปฏิบัติกับแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างรอบคอบครับเพื่อไม่ให้เขาเดือดร้อนกับสิ่งที่สเนปกำลังทำอยู่แต่อย่างที่บอกครับแฮร์รี่เหมือนพ่อซะจริงๆแต่ถึงยังไงนะครับถึงแม้ว่าสเนปจะให้สัญญาเป็นอย่างดีว่าจะปกป้องแฮร์รี่แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าแฮร์รี่จะได้รับการดูแลเป็นอย่างพิเศษกว่าคนอื่นๆในวิชาเรียนของเขานะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่สเนปพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คีเรลนะครับถ้วยเจ้าแห่งศาสตร์มืดได้ศิลาอาถรรพ์ไปทำให้เขานะครับถูกปุกปุยกัดเข้าไปที่ขา และเมื่อแผนการครั้งนั้นทำให้สำเร็จนะครับคีเรลจึงหันมาเล่นงานแฮร์รี่พอตเตอร์แทนโดยในการแข่งควิดดิชประจำปีนะครับเขาก็สาปแช่งไม้กวาดของแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ให้เขาสามารถควบคุมไม้กวาดได้ดังใจที่เขาปรารถนา สเนปเองนะครับก็พยายามถอนคาถานั้นสเนปได้ช่วยเหลือแฮร์รี่ที่ถูกปองร้ายอยู่จากศาสตราจารย์คีเวลแต่โชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเมื่อเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เห็นว่าศาสตราจารย์สเนปกำลังท่องคาถาอยู่เธอจึงเข้าใจผิดว่าสเนปกำลังทำร้ายแฮร์รี่เธอจึงเสกไฟนะครับจุดบนชายเสื้อของสเนปเพื่อให้เขาหยุดคาถานั้นแต่สเนปนะครับเขาใช้โอกาสนี้ดันคนชนข้างหลังเขาให้ไปชนกับศาสตราจารย์ควีเรลจนควีเรลนะครับเสียการควบคุมและไม่สามารถท่องคำสาปนั้นได้อีกอันที่จริงแล้วนะครับมีอีกหนึ่งครั้งในภาคที่2ที่ว่าเรานะครับเข้าใจผิดกันนั่นก็คือตอนที่สเนปนะครับรู้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์และรอนเนี่ยไม่ได้เดินทางมาจากฮอกวอตส์เอ็กเพรสนะครับเขาขับรถมาการกระทำของแฮร์รี่ในครั้งนี้เนี่ยมันรุนแรงมากๆมากพอที่จะไล่แฮร์รี่ออกจากโรงเรียนได้เลยและถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับเขาก็จะไม่สามารถดูแลเด็กคนนี้ได้อีกและเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับแฮร์รี่นะครับก็จะไม่ได้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ด้วยเมื่อรู้ว่าแฮร์รี่มาถึงที่นี่นะครับเขาจึงรีบเข้าไปและก็แสร้งทำเป็นเรียกศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์และก็มิเนอร์วา มักกอนนากัลมาเขาต่อว่าแฮร์รี่ว่าการกระทำในครั้งนี้มันไม่ถูกต้องและก็เพื่อที่จะให้อัลบัส ดัมเบิลดอร์และมักกอนนากัลแสดงถึงพวกเขาจะแก้ไขสถานการณ์นี้และเพื่อเป็นความมั่นใจว่าแฮร์รี่จะไม่ถูกไล่ออกต่อมานะครับแฮร์รี่อยู่ในชั้นปีที่3สเนปนะครับสงสัยว่าลูปินพยายามช่วยเพื่อนของเขาซีเรียสแบล็กในตอนนั้นนะครับสเนปเขาไม่รู้เลยว่าแบล็กเป็นผู้บริสุทธิ์เขาคิดว่าซีเรียสนะครับเป็นคนบอกเรื่องทั้งหมดให้กับโวลเดอมอร์ฟังสเนปนะครับก็แอบเข้ามาที่บนโลกจอมหวดโดยผ้าคลุมของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฮร์รี่วางทิ้งไว้ใกล้ๆกับต้นไม้จอมหวดนั่นแหละครับเขาพยายามที่เข้ามาเพื่อปกป้องแฮร์รี่แฮร์รี่หวดซะก่อนครับก็เลยไม่ได้ช่วยตัดมาตอนที่เขาออกมากันแล้วนะครับรีมัสลูปินที่กำลังกลายเป็นมนุษย์หมาป่าและพยายามที่จะทำร้ายกับพวกแฮร์รี่ในฉากนั้นเองครับเราจะได้เห็นถึงความพยายามและความเป็นห่วงของเซเวอรัสจริงๆเป็นครั้งแรกเซเวอรัส สเนปนะครับเขาไปถึงแล้วเขาก็เรียกชื่อแฮร์รี่เป็นคนแรกเลยครับบ่งบอกถึงว่าเขานะครับก็เป็นห่วงแฮร์รี่มากๆ
อ๋ออยู่นี่เองพอตเตอร์
ซึ่งตอนนั้นหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตกันรวมถึงผมด้วยและสเนปนะครับก็กอดพวกแฮร์รี่และก็เพื่อนๆของเขาเอาไว้ที่หลังณขณะนั้นนะครับเราได้เห็นเลยว่าถ้าเกิดสเนปโดนตายแต่อย่างที่เราเห็นครับถ้าเขาตายก็เขาก็ยอมนอกจากนี้นะครับสเนปก็ยังคอยช่วยเหลือเรื่องน้ำยาและการรักษากับลูปินตลอดเวลาที่ลูปินนะครับเข้ามารับตำแหน่งเป็นอาจารย์วิชาป้องกันตัวแต่ถึงยังไงเลยนะครับในวันสุดท้ายสเนปนะครับก็ต้องเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับลูปินที่เป็นมนุษย์หมาป่าอยู่ดีและจำเป็นต้องบังคับให้เขาลาออกและภายหลังนะครับแฮร์รี่ก็สร้างความปวดร้าวให้กับสเนปอีกเช่นเคยโดยการที่มีชื่อของเขาอยู่ในถ้วยอัคนีเขาแทบจะเป็นลมเมื่อรู้ว่าชื่อของแฮร์รี่อยู่ในนั้นสเนปปฏิเสธที่จะเชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขาคิดว่าแฮร์รี่นะครับเป็นคนจงใจและใส่ชื่อตัวเองลงไปเพื่อที่จะประลองเวทไตรภาคีภายหลังแฮร์รี่ก็ได้รู้ว่าสเนปเคยเป็นผู้เสพความตายแต่ดัมเบิลดอร์ได้ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นอีกต่อไปแล้วแฮร์รี่ไม่ใช่คนเดียวครับที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสเนปแน่นอนครับว่าณตอนนั้นศาสตราจารย์มูดดี้ก็ได้ค้นห้องทำงานของเซเวอรัส สเนปเมื่อต้นปีโดยเขาอ้างว่าเป็นคำสั่งของดัมเบิลดอร์ที่ให้จับตาดูเขาเอาไว้สเนปไม่พอใจกับข้อกล่าวหานี้มากๆเลยครับแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ อันที่จริงแล้วเราก็ได้มารู้ที่หลังนะครับว่าไอศาสตราจารย์มูดี้เนี่ยมันเป็นตัวปลอมครับมันก็คือมาร์ติเคาจูเนียร์ที่กำลังตามหาส่วนผสมเพื่อทำน้ำยาสับปะรดในตอนนั้นภายหลังที่โวลเดอมอร์กลับมานะครับสเนปก็เข้าไปโน้มน้าวคอร์เนเลียสที่ไม่เชื่อเรื่องโวลเดอมอร์กลับมาแล้วต่อมาเขาก็ถูกส่งไปทำภารกิจลับโดยดัมเบิลดอร์เพื่อเข้าร่วมกับผู้เสพความตายและสอดแนมเรื่องเกี่ยวกับเจ้าแห่งศาสตร์มืดในฐานะสายลับอีกครั้งหนึ่งต่อมาภายหลังแฮร์รี่พอตเตอร์ได้เรียนชั้นปีที่ 5 สเนปก็ได้รับมอบหมายจากดัมเบิลดอร์ให้สอนวิชาสกัดใจแก่แฮร์รี่เพื่อป้องกันไม่ให้แฮร์รี่ถูกโวลเดอมอร์เข้าถึงความคิดและจิตใจได้เนื่องจากความสามารถทางด้านสกัดใจของสเนปเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยก็ได้แม้แต่ลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ไม่สามารถทำร้ายเขาด้วยวิธีนี้ได้เลยในช่วงปีค.ศ. 1996 เบลลาทริกซ์ เลสแตงและนาซิซ่า มัลฟอยก็มาที่บ้านของเขานาซิซ่านะครับมาเพื่อที่จะขอให้สเนปนะครับทำปฏิญาณไม่คืนคำกับเธอโดยมีเบลลาทริกซ์นะครับเป็นพยานในครั้งนี้ในการทำสัญญานั้นนะครับนาซิซ่าก็ได้ขอให้สเนปดูแลลูกชายของเขาเพื่อให้เขานะครับทำตามความปรารถนาของจอมมารให้ได้สำลิดผลแล้วก็ปกป้องเดโกมัลฟอยจากอันตรายทุกๆอย่างและหากว่าจำเป็นถ้าเกิดเดโกมัลฟอยทำท่าทีที่ว่าแผนการจะล้มเหลวให้สเนปนะครับสานต่องานนี้ตามคำสั่งของจอมมารให้ได้เสร็จสิ้นต่อมาในปีเดียวกันนะครับสเนปนะครับก็ได้ถูกย้ายจากอาจารย์วิชาปรุงยาไปสอนในวิชาที่เขาต้องการที่จะสอนมาโดยตลอดนั่นก็คือวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดโดยตำแหน่งเดิมของเขานะครับถูกแทนที่โดยศาสตราจารย์ฮอเรซ สลักฮอนนะครับซึ่งกลับมาจากการเกษียณอายุเพื่อมารับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่ง ตลอดเวลาทั้งเทอมนะครับสเนปก็คอยจับตาดูเดโกมัลฟอยอย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งในคืนวันที่ 30 มิถุนายน ปีค.ศ. 1997 หลังจากที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์นะครับกลับมาที่ฮอกวอตส์ดัมเบิลดอร์มาในสภาพที่ตัวเองล่อแร่โดนน้ำยาสิ้นหวังของลอร์ดโวลเดอมอร์เขาปรากฏตัวต่อหน้าแฮร์รี่ที่หอดูดาวซึ่งในณขณะนั้นนะครับฮอกวอตส์นั้นก็โดนโจมตีโดยผู้เสพความตายไปแล้วบางส่วนดัมเบิลดอร์ก็ได้ให้แฮร์รี่ไปซ่อนตัวก่อนก่อนที่เดโกมัลฟอยจะปรากฏตัวในเวลาไม่นานเดโกมัลฟอยก็ได้ปลดอาวุธของดัมเบิลดอร์เขาเตรียมการที่จะสังหารดัมเบิลดอร์แล้วแต่ทันใดนั้นเองเดโกไม่สามารถทำได้ครับเขาไม่เคยที่จะฆ่าคนณตอนนั้นเดโกมัลฟอยมีคุณธรรมมากพอครับเขาไม่สามารถที่จะฆ่าคนได้แต่ด้วยคำขอของดัมเบิลดอร์ในครั้งนั้นสเนปจึงจำเป็นจะต้องสมทบกับเดโกมัลฟอยเพื่อปลิดชีพดัมเบิลดอร์ในทันที หลังจากการตายของดัมเบิลดอร์สเนปก็ได้หลบหนี และไปเข้าร่วมกับกองทัพผู้เสพความตายอย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ในนามเท่านั้นเพราะสเนปก็ยังสานต่อแผนการของดัมเบิลดอร์อยู่แม้ว่าดัมเบิลดอร์จะเสียชีวิตลงไปแล้วก็ตามในปี 1997 เซเวอรัส สเนปก็ได้รับข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายที่อยู่ของแฮร์รี่ในวันที่เขามีอายุครบ 17 ปีเขาต้องการที่จะทำให้ลอร์ดโวลเดอมอร์นะครับไว้ใจเขาตามคำสั่งของดัมเบิลดอร์ ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเองนะครับเซเวอรัส สเนปก็ได้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยและในขณะที่เขากำลังต่อสู้อยู่นั่นเองเซเวอรัสก็ได้เสกคาถาพาดไปโดนหูของจอร์จวิทลีย์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วนะครับเขากำลังเล็งไปหาผู้เสพความตายต่อมาภายหลังนะครับกระทรวงเวทมนต์ก็ล่มสลายลงไป ฮอกวอตส์ก็ได้ถูกปกครองโดยสมาชิกผู้เสพความตาย โดยสเนปนะครับก็ได้ถูกแต่งตั้งให้ขึ้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ของฮอกวอตส์โดยที่สเนปนะครับคอยปกป้องเด็กอย่างลับๆ ซึ่งในระหว่างที่สเนปเป็นอาจารย์ใหญ่นั่นเองนะครับเขาก็ยังคงได้รับคำแนะนำจากรูปภาพของดัมเบิลดอร์นะครับที่แขวนไว้ในห้องอาจารย์ใหญ่อยู่เสมอ และหลังจากที่เซเวอรัส สเนปนะครับทราบข่าวว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ได้หลบซ่อนอยู่ที่ไหน เขาจึงส่งมอบดาบกอดริกกริฟฟินดอร์ให้กับแฮร์รี่ โดยผ่านทางผู้พิทักษ์ของเขา ต่อมาภายหลังในสงครามฮอกวอตส์เซเวอรัส สเนปได้ปะทะกับมิเนอร์วา มากอนนาเกาที่ห้องโถงใหญ่ หลังจากที่เธอปกป้องแฮร์รี่จากผู้เสพความตาย และการปะทะกันครั้งนั้นเซเวอรัส สเนปก็ฉวยโอกาสที่จะหลบหนีไป ต่อมาภายหลังไม่กี่ชั่วโมง เขาก็ถูกเรียกตัวที่เพิงโหยหวนโดยลอร์ดโวลเดอมอร์ ซึ่งโวลเดอมอร์ก็ได้เชื่อว่าผู้ครอบครองไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ก็คือเซเวอรัส สเนปจากการที่เซเวอรัส สเนปลงมือฆ่าดัมเบิลดอร์ดังนั้นเซเวอรัส สเนปจึงต้องตาย เพื่อที่เขานะครับจะได้กลายเป็นนายที่แท้จริงของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ไม้กายสิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุด แม้ว่าเซเวอรัส สเนปจะพยายามอธิบายสถานการณ์ต่างๆของเขา แต่มันก็ไม่ทันการครับ เมื่อนากินีจู่โจมเข้ากับเซเวอรัส สเนป นากินีกัดไปที่ต้นคอของเขา เขาไม่มีโอกาสแม้จะป้องกันตัวเลยด้วยซ้ำ และก่อนที่เขากำลังจะหมดลมหายใจ เขาได้ส่งมอบความทรงจำครั้งสุดท้ายของเขาให้แก่แฮร์รี่พอตเตอร์ เพื่อขอให้แฮร์รี่พอตเตอร์ได้ดูมัน ถึงความตั้งใจของเขา ถึงความพยายามของเขา และที่ทำมาทั้งหมด เขาทำเพื่อแฮร์รี่พอตเตอร์ และคนที่เขารักมากที่สุด ลิลลี่พอตเตอร์ หลังจากการตายของเซเวอรัส สเนปนะครับ รูปของเขาก็ได้ถูกแขวนไว้บนผนัง ในห้องอาจารย์ใหญ่ เคียงคู่กับอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนๆ ต่อมาภายหลังนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้ให้กำเนิดลูกชายมา 2 คน แฮร์รี่ก็ได้ตั้งชื่อจริงและชื่อกลางตามชื่อของอาจารย์ใหญ่ฮอกวอตส์ที่มีมาทั้งสองท่านนั่นก็คืออัลบัส เซเวอรัส พอตเตอร์ เป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสตราจารย์เซเวอรัส สเนป ถ้าเกิดว่าเราได้ดูหนังกัน ผมบอกเลยว่านี่เป็นฉากหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆ เพราะผมไม่เคยรู้เลยว่าใครคนหนึ่งพยายามทำให้ใครอีกคนหนึ่งมากขนาดนี้ ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด sub เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ